เมื่อคนส่วนใหญ่คิดถึงคาลาฮารี พวกเขามักจะนึกถึงเส้นขอบฟ้ากับผืนทราย ไม่ใช่ผืนน้ำ แต่ที่นี่ทางตอนเหนือของคาลาฮารีในบอตสวานา แม่น้ำสายใหญ่ แม่น้ำโชบี นำความอุดมสมบูรณ์มาสู่ผืนดินแห่งนี้ จุดเริ่มต้นของแม่น้ำโชบี มาจากบริเวณที่ราบสูงของแองโกลา ยาวข้ามผ่านพื้นดิน เป็นที่ไหลมาบรรจบของแม่น้ำสายเล็กๆสายอื่น แม่น้ำนี้ไหลไปทางทิศตะวันออกจรดกับแม่น้ำแซมบีซี แม่น้ำโชบี หล่อเลี้ยงชีวิตช้างในแถบนี้ ซึ่งมีจำนวนมากที่สุดในโลกราว ห้าหมื่น ตัว ฝูงช้างจำนวนมากจะมากินน้ำที่ริมฝั่งแม่น้ำโชบีเป็นประจำ จากสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งเป็นทะเลทราย แหล่งน้ำที่ใกล้ที่สุดห่างไกลออกไปถึง แปดสิบ กิโลเมตร จึงไม่เหมาะกับสภาพครอบครัวที่มีลูกช้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพอากาศที่แห้ง แม่น้ำสายนี้มีคุณประโยชน์แต่ก็ให้โทษมหันต์ การเพาะปลูกบริเวณชายฝั่งแม่น้ำถูกทำลายลงเป็นจำนวนมาก ทำให้ช้างต้องเดินทางไกลมากขึ้นเรื่อยๆ และเรื่อยๆ เพื่อหาอาหารและเดินกลับมาที่เดิม สำหรับลูกช้างแล้ว มันใช้งวงดูดน้ำขึ้นมาไม่ค่อยได้ การเดินทางไกลเช่นนี้ทุกวัน ทำให้หมดแรงดื่มน้ำ ลูกช้างเพิ่งจะฝึกใช้งวงกินน้ำ ลูกช้างตัวที่อ่อนกว่านี้ใช้งวงดื่มน้ำไม่ได้ งวงช้างประกอบด้วยกล้ามเนื้อจำนวนมาก ลูกช้างจึงต้องใช้เวลาเรียนรู้วิธีดื่มน้ำจากงวง แม่น้ำนำความอุดมสมบูรณ์มาณที่แห่งนี้ มีนกมากกว่า ห้าร้อย ชนิด นี่คือนกกินแมลง นกชนิดนี้ไม่ยอมนิยมกินปลาเป็นอาหารเหมือนนกชนิดอื่นๆ มันจึงบินโฉบไปมาบนท้องฟ้า รอเหยื่อของมัน โชบีคือดินแดนสวรรค์ ซีลู นักล่าที่มีชื่อเสียงในศตวรรษที่ สิบเก้า เดินทางกับประธานาธิบดีธีโอดอร์ รูสเวลต์ กล่าวว่าผมไม่เคยพบสถานที่ใดสวยงามเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต ความสวยงามอีกอย่างของแม่น้ำสายนี้คือนกอินทรีแอฟริกันหลายร้อยตัวที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ควายนับพันตัว ก็มาดื่มน้ำที่แม่น้ำโชบีเช่นกัน นก Red-billed Oxpecker บินเกาะอยู่บนหลังควาย มันกินเห็บกินเลือดที่ไหลซิบออกมาจากหลังควาย แม่นกคอยป้อนอาหารให้กับลูกนก ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์หลังฝนตก ที่ราบลุ่มแม่น้ำโชบีเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจี โขลงช้างนับร้อยตัวมารวมตัวกันกินน้ำ เล่นโคลน เล่นกับตัวเอง และกินอาหารในเวลาเดียวกัน เป็นโอกาสทองที่มันจะหาคู่ ลูกช้างกินนมแม่ในช่วงเวลา สองถึงสาม ปีแรก จากนั้นมันยังคงติดแม่ไปอีกหลายปีช้างสนุกที่จะเล่นน้ำเช่นเดียวกับมนุษย์ มีเพียงแม่น้ำสายนี้เท่านั้น แม่น้ำโชบี สายน้ำที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ช้าง ช้างบางตัวเริ่มเล่นน้ำโดยเกาะหางแม่ของมันเป็นครั้งแรก โดยปกติแล้ว ช้างจะอยู่กันแบบครอบครัวเดียว แต่ในเวลานี้ช้างจะอยู่รวมกันหลายครอบครัวเพื่อแบ่งกันกินน้ำ ฝูงช้างประกอบด้วยหัวหน้าเผ่าช้าง ช้างอาวุโส และลูกช้างที่มีอายุแตกต่างกันไป ช้างตัวผู้มักเข้ารวมกลุ่มเมื่อมีช้างตัวเมียอยู่ในอาการติดสัด โดยปกติแล้วตัวผู้จะแยกจากครอบครัวเมื่ออายุ สิบสอง ปีหมดเวลากินน้ำและเล่นน้ำแล้ว ช้างจะขึ้นจากน้ำเพื่อไปหาอาหาร ในแต่ละวันกิจกรรมนี้ใช้เวลาประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงฤดูฝนผ่านไป หญ้าเริ่มแห้งและขาดน้ำ อีกไม่นาน ช้างก็ต้องออกล่าหาอาหาร ช้างตัวใหญ่ต้องกินหญ้าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อวัน เพื่อที่จะดับความหิว หญ้าเริ่มมีขนาดสั้นและบางลง ในไม่ช้า ช้างจะย้ายไปอยู่ดินแดนทางตอนเหนือของคาลาฮารี ที่ซึ่งมีหญ้าเขียวขจี ที่ราบลุ่มแม่น้ำมันกว้างใหญ่โชบีแห้งลงหลังจากที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำ ตอนนี้มีเพียงหล่มโคลนตม ยีราฟมาดื่มน้ำที่นี่ ไม่ค่อยมีสัตว์อยู่แถวนี้อีกแล้ว เป็นการยากทีเดียวสำหรับยีราฟที่จะกินน้ำเป็นแกลลอน แต่ระบบที่ซับซ้อนของลิ้นป้องกันไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับนกกระทุงรวมตัวกันก่อนที่จะอพยพไปสู่แหล่งน้ำสำหรับช้างดูเหมือนมันจะต้องเจอกับผืนดินมากกว่าผืนหญ้า ตัวมันปกคลุมไปด้วยดิน มันไม่สามารถเดินช้ามากกว่านี้อีกแล้ว มันรู้สึกอึดอัดกับข้อจำกัดด้านเวลา มันอาจพบสิ่งที่ไม่คาดฝัน ช้างที่รวมตัวกัน เริ่มแยกออกเป็นครอบครัว ตลอดเส้นทางการเดินทาง ควายก็เช่นเดียวกัน ถึงเวลาที่พวกมันจะละทิ้งแหล่งน้ำและมุ่งหน้าไปเสาะหาอาหารแล้ว โชบีผ่านฤดูกาลที่เขียวชอุ่มมาสู่ฤดูกาลที่แห้งแล้ง ทะเลทรายและความร้อน เป็นวัฏจักรของคาลาฮารี ในที่สุดช้างก็จากไป หลังจากอาบน้ำเสร็จ พวกมันจะทำสัญลักษณ์ไว้บนต้นไม้เพื่อกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นวัฏจักรของช้าง เมื่อมันต้องการอาหารหรือน้ำ เมื่อเกิดความเหนื่อยล้า บางโขลงกินน้ำในปริมาณมากมายในวันเดียว เพื่อจะกลับมาดื่มใหม่ทุกๆสองหรือสามวัน ช้างออกหาอาหารเมื่อมันต้องการ และมีใบไม้สีเขียวตามพุ่มไม้ ซึ่งบางครั้งอาจไม่อร่อย อาหารของช้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือหญ้า ใบโมเพนหญ้าแห้ง อุดมไปด้วยแร่ธาตุโปรตีน แต่ปัจจุบันเหลือน้อย ในอดีตมีมากกว่านี้ ตอนนี้ฤดูหนาวเริ่มมาเยือนคาลาฮารีแล้ว ลูกช้างยังคงได้รับสารอาหารจากใบโมเพน แต่ยังไม่รู้สึกมีแรงเดินทาง กลับไปสู่แม่น้ำตัวเซเบอร์ปกติแล้วจะเลือกกิน ทำให้มีอาหารกินน้อย ละมั่งก็เช่นกันระยะทางที่ลูกช้างเดินในแต่ละวัน เป็นระยะทางที่ไกลมาก และตัวนี้นอนพักอยู่ริมทางเดิน ก่อนที่จะเดินต่อตามทางที่แม่ทำไว้แม่ช้างค่อยๆเดินเพื่อคอยช่วยเหลือลูกของมัน อย่างไรก็ตามเมื่อมันเห็นแหล่งน้ำ มันจะวิ่งไปกินน้ำในทันที ช้างใช้เวลาในการกินน้ำไม่นานนัก ช้างตัวใหญ่จะกินน้ำประมาณหนึ่งร้อยลิตรหรือมากกว่าไม่ช้าพวกมันก็จะไปหาอาหารต่อ ลูกช้างบางตัวอ่อนแอจากการเดินทาง แม่ช้างต้องคอยดูแลลูกของมัน และพยายามหาอาหารแถวนั้น ลูกช้างมีอายุเพียงไม่กี่ปีและยังไม่ได้เรียนรู้การใช้งวง ช้างที่เหลือเริ่มแยกย้าย บางตัวก็กินใบไม้ บางตัวก็กินน้ำต่อ แม่ช้างคอยดูแลลูกช้างทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่สนใจโขลงช้าง ไม่ง่ายเลย มันไปได้ไม่ไกล และกลางคืนก็มองไม่ค่อยเห็น สายตาช้างคล้ายมนุษย์ มันมองไม่เห็นแม้สัตว์อื่นจะเข้ามาใกล้ และแยกแม่ช้างออกจากลูกในความมืด ส่วนลูกช้าง แม่ช้างมักให้ลูกเดินอยู่กลางฝูงจะปลอดภัยกว่า อย่างไรก็ตาม ช้างตัวผู้จะคุ้มครองแม่ช้างและลูกช้างอีกที มันจะคอยเดินตามอยู่ข้างๆในวันที่อากาศร้อน ช่วงฤดูหนาวในแอฟริกาไม่มีน้ำ ความร้อนและฝุ่นเข้ามาแทนที่ ลูกช้างรู้สึกเหนื่อย มันพยายามหาโอกาสที่จะพัก การที่ลูกช้างหยุดพักบ่อย ทำให้การหาอาหารและน้ำของฝูงช้างล่าช้า ช้างหนุ่มจะหาอาหารกินหญ้าเอง ขณะที่ลูกช้างจะกินนมแม่ วงจรชีวิตประจำวันของช้างจะอยู่ในพื้นที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร หรือมากกว่า ที่มันเดินหาอาหาร บางตัวขุดหลุมกินน้ำที่อยู่ลึกใต้ดินระยะทางไกลอาจมีหญ้าอุดมสมบูรณ์ให้มันกินเป็นรางวัล ร่องน้ำบนดินถูกขุดขึ้นมาโดยช้างตัวผู้ และพวกมันจะเป็นผู้ดูแลรางน้ำ ที่เป็นเพียงทางผ่านนี้ ไม่เหมือนแม่น้ำโชบีซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่ ที่นี่เป็นเพียงรางน้ำเล็กๆช้างต้องรอให้ตัวอื่นกินเสร็จก่อน มันถึงจะกินน้ำได้ แม้ลูกช้างจะกำลังนอนพักอยู่ในตอนนี้เช่นเดียวกับแม่ช้าง แต่ว่ามันยังคงเหนื่อยเกินกว่าที่จะหาร่มไม้ อยากนอนตรงไหนมันก็นอน ความต้องการน้ำและอาหาร ทำให้มันเดินทางต่อไป ลูกช้างและแม่ช้างมีอาหารกินอย่างเพียงพอในอดีตเมื่อมันอยู่ใกล้แม่น้ำตอนนี้มันไม่สนใจพวกของมัน ต้องพึ่งปาฏิหาริย์ แม่ช้างหาอาหารที่มีเพียงหญ้าแห้งเล็กน้อยกิน ช้างยังคงเรียงแถวมีประชากรช้างอาศัยอยู่มากในแถบซาบิธิ ขณะที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นน้ำในร่องน้ำเหลือน้อยลง แม้จะมีเมฆครึ้มฝนทุกวันแต่ฝน ก็ไม่ตกลงมา แม่ช้างคอยปกป้องลูกช้างจากสุนัขจิ้งจอก มันรอจนกว่าถึงโอกาสเหมาะเข้าไปกินน้ำ มองเห็นได้แต่ไกลว่ามีลูกช้างอยู่หลายตัว ขอบคุณที่ปีที่แล้วฝนตก ยังคงมีหญ้าและน้ำเหลือให้มันกินนิดหน่อย พ่อแม่ช้างพยายามเบียดเพื่อให้ลูกช้างอยู่ใกล้ๆระหว่างขาของมัน อากาศร้อนลูกช้างเดินโซเซถูกช้างตัวอื่นดัน ดูเหมือนขาข้างหนึ่งของแม่ช้างจะเปียกชื้น ขณะที่ช้างทุกตัวต้องการน้ำ เมฆฝนเคลื่อนตัวเข้ามาในแถบโชบี แต่ฝนตกลงมาก่อน ฤดูกาลใหม่แห่งคาราฮารีเริ่มขึ้นแล้ว พัดพาไอร้อนแห่งทะเลทรายสำหรับฤดูกาลใหม่และพื้นดินเริ่มเย็นลง ในบริเวณที่ราบลุ่ม ครอบครัวช้างกลับมาแล้ว แม่น้ำมีน้ำล้นตลิ่งทางตอนเหนือของคาลาฮารีโขลงช้างและควายเลือกกินอาหารและน้ำได้ตามความพอใจ ย้อนกลับไปสู่ฝูงช้างนับร้อยตัว ได้รับอาหารอุดมสมบูรณ์จากโชบีสายน้ำแห่งชีวิต ที่นี่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่หลายชนิด ไม่เฉพาะในลิฟวิงสตันและโซลูเท่านั้น สวนสาธารณะโชบีคือภาพสะท้อนให้เห็นถึงดินแดนแห่งนี้ในบอตสวานา ไม่เพียงเพื่อความสวยงามของแม่น้ำและทะเลทรายของคาลาฮารีเท่านั้น แต่เพื่อให้มนุษย์ตระหนักถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติ ถ้าเขาเลือกได้